มาเทียสเผยถึงฮานี่และกาเซีย โดยล่าสุดนั้นซูเบรียล มาเทียส แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ IBF พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ได้กลายเป็นนักชกที่น่าเกรงขามอย่างรวดเร็วในช่วงน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ที่มีเหล่านักชกดีๆหลายคนด้วยกัน ซึ่งทางซูเบรียล มาเทียสได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อว่าเขาฮานี่ไม่เคยที่จะมาชกแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยฮานี่เขาอาจเป็นภัยคุกคามต่อพิกัดน้ำหนักของผม หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ผมอยากชกกับเขา แต่ฮานี่เองเขาดูเหมือนจะชอบวิ่งหนีอยู่ตลอดเวลา ส่วนการชกในไฟต์ต่อไปกับทางไรอันกาเซียผมมองว่าทางกาเซียจะเป็นฝ่ายที่ลุกไล่ชกเขาอยู่ฝ่ายเดียวแน่ๆ ซูเบรียล มาเทียสกล่าวสำหรับทาง Devin Haney เขาจะขึ้นป้องกันเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของเขากับทางไรอันกาเซีย ซึ่งเป็นนักชกผู้คลั่งไคล้ในโซเชียลมีเดีย ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ที่บาร์เคลเซ็นเตอร์ในบรุกลิน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ส่วนทางซูเบรียล มาเทียส เขาเป็นแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ IBF สถิติการชกของเขาชนะ ยี่สิบ ไฟ แพ้ หนึ่ง ไฟ เขาชนะน็อกถึง ยี่สิบ ไฟ เขาเพิ่งเซ็นสัญญาการชกกับแมตช์รูม ซึ่งจะมีการออกอากาศทางเดอะโซน และฮานี่และกาเซีย พวกเขาเองก็ต่างอยู่ในเครือข่ายนี้เช่นกัน โดยอาจมีความเป็นไปได้ว่าผู้ชนะของไฟระหว่างฮานี่กาเซียจะเป็นคู่ชกรวมเข็มขัดแชมป์ IBF กับ ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์กับทางซูเบรียล มาเทียสต่อไปนั่นเอง